สวัสดีครับ ผมโอฬารจิรภัยกุล
นี่ครับผม Kumpolinho เห็นคำครับ
วันนี้เราจะมาทำหน้าที่เสี่ยงตายไปผจญภัยกับนกอีมูนะครับ
ในป่า สวนนกชัยนาทครับสวนนกชัยนาท
เราไปติดตามกันเลยครับ
เมื่อกี้มันไม่หนำใจอ่ะมันจะมาต่อยเราอ่ะนกอีมูอ่ะเราต้องไปล้างแค้นมันครับ
เดินไปแล้ว
เราจะมาแย่งอาหารมันหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
กระบอก
เราไปหาไม่เจม
นะครับหมอ
เอ้ยมันร้องแล้วนะ
มันอู
มันร้องแล้วนะ
อู
สู้ว่า
อูอู
สู้ไหม
เจมเข้าไปข้างในไปลอง
มันร้องแล้วนะ
เฮ้ย เข้าไปดิ
เดี๋ยวมันมาแล้วมันมา
เฮ้ย เฮ้ยไปหายังไง อู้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  อู้ อีมูเฮ้ย เฮ้ย
พี่ต้อม
เฮ้ยกำบอก เฮ้ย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  เฮ้ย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 
เตรียมวิ่งนะ
เฮ้ยเฮ้ย